ບາຍດີ
ໃຊ່ ຄ້າຍວ່າມັນຕ້ອງເຂົ້າມາ ມັນກໍກອກຢາໃຫຍ່
ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງເຈໂບເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດເມືອງແກ້ງກອກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເຮົາເຫັນກອກຢາໃຫຍ່ກັບແຄນ
ນີ້ເດ້ນະ ກອກຢາໃຫຍ່ກັບແຄນ ສັນຍະລັກຂອງເມືອງແກ້ງກອກ.
ແຄນກອກ ບໍ່ແມ່ນແກ້ງກອກ.
ແຄນກອກ
ແຄນກອກ
ແມ່ນ
ມັນບໍ່ແມ່ນແກ້ງກອກເນາະ.
ເອີ້ນແຄນກອກ ຊື່ມັນເນາະອັນ.
ແລ້ວແຄນກັບກອກຫັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ມີແກ້ງ ຫຼືມີແຕ່ແຄນກັບກອກ.
ທຳໄມ
ສັນຍະລັກ
ນີ້ເຂົາຂຽນຫາແກ້ງກອກເດ້.
ແກ້ງກອກ
ປ້າຍຍັງ
ປ້າຍໄປແກ້ງກອກ
ໄມ່
ໄປຢູ່
ບໍ່ໃຄຊິຮອດແລ້ວ ໂອ້ຍ
ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວ
ບໍ່ຮອດແລ້ວນີ້ ຮອດແກ້ງກອກແລ້ວນີ້ ກອກຢາໃຫຍ່ຢູ່ ເຫັນບໍ່?
ບໍ່ເຫັນຕິກອກ
ມາທາງນີ້ຄືວ່າຮອດໄວເນາະເຕີຍ.
ໄວບໍ່ນີ້ນະ?
ເອີ
ໄວເດ້.
ເຂົາກໍຊິວ່າກັນມັນເປັນ
ຄືວ່າຄາວດຽວໜຶ່ງ
ກາກຫຼັງ ຜູ້ຂັບລົດນະ.
ຮະ?
ເຂົາບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່າເວົ້ານຳຄົນຫູໜວກ ເຂົາຊິວ່າມັນເປັນຫຍັງກາກກາກກາກໄປຫາ.
ໂອ້ ໂທດເດີ ບໍ່ງ່າຍເດີ ເຮົາບໍ່ໄດ້ວົນນຳເຈົ້າເດ້ ຄືວ່າໄປທາງນີ້ນ້ອງແວວ ເຮີ້ຍ ຜິດທາງເວີຍ.
ແມ່ນບໍ່? ໄປຕາອອກນອກມຽງແທ້.
ກູກໍວ່າຢູ່ ຜິດແລ້ວ
ຈັກຕອນນັ້ນໂງ່ທາງໃດ ໂງ່ທາງພຸ້ນບໍ?
ຜິດແລ້ວ ຜິດແລ້ວ ດຽວໄປລ້ຽວລົດກັບລົດທາງນັ້ນ.
ອັນນີ້ມັນຊິອອກໄປ
ຄືວ່າເຮົາຂຶ້ນເສັ້ນນະບໍ່ວະ ມັນງົງເລີຍ ຄືວ່າເຮົາອ້ອມວົງວຽນມາ.
ຄືວ່າເຮືອນເພິ່ນຢູ່ຂ້າງໂຮງ
ເອີ ກໍໄປອ້ອມໄປທາງນັ້ນກໍໄດ້ ໂງ່ລົງພຸ້ນ.
ເຮືອນເພິ່ນຂ້າງໂຮງໝໍ ອຸ້ຍ ໝາກມ່ວງເຂົາເປັນໝາກນະ ເປັນດອກນະ.
ໝາກມ່ວງພັນມັນກໍແນວນີ້ແຫຼະ.
ວ້າວ ໄດ້ຍິນເຂົາວ່າເຮືອນທ່ານໝໍແວວນັ້ນຢູ່ຂ້າງໂຮງໝໍ.
ຄລີນິກ ບໍ່ແມ່ນເຮືອນ.
ເອີ
ຄລີນິກລາວ.
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນຂ້າງໂຮງໝໍນະ.
ຢູ່ຂ້າງໃດຊັ້ນນະ?
ອັນຄລີນິກກັບເຮືອນລາວມັນຢູ່ໃນຂ້າງຕະຫຼາດ. ຄລີນິກກັບເຮືອນກໍດຽວກັນນັ້ນແຫຼະ.
ໄປທາງໃດບາດນີ້?
ມາຮອດຄລີນິກທ່ານໝໍແວວແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໜ້າຕະຫຼາດແກ້ງກອກເນາະພີ່ນ້ອງ ເມືອງຈຳພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ດຽວເຈໂບກໍຊິເຂົ້າໄປຈອງຄິວໃຫ້ອາວກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ອາດຊິບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນແທງເລືອດພີ່ນ້ອງ ເປັນໃດ? ເຈັບບໍ່ອາວ?
ບໍ່ ລາວວ່າຖາມລາວ
ອັນຄືບໍ່ເອົານ້ຳມາໃຫ້ລາວກິນ.
ກິນນ້ຳໄດ້ແລ້ວບັດນີ້
ກິນໄດ້ແລ້ວ ແທງເອົາເລືອດແລ້ວ. ຕອນນີ້ກໍລໍເບິ່ງຜົນຕວດເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວໃນລະຫວ່າງລໍຜົນຕວດເນາະພີ່ນ້ອງ ຜົນຕວດເລືອດ ແລ້ວກໍລໍຄິວກັບພາອາວມາເລາະຕະຫຼາດແກ້ງກອກເນາະພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດແກ້ງກອກເມືອງຈຳພອນ. ເພິ່ນຢາກໄດ້ມອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ເຂົ້າໄປເລີຍ ຢ່າເຂົ້າຊອກໄດ້ມຸມໃດ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດແກ້ງກອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວເບິ່ງວ່າເຮົາຊິໄດ້ຫຍັງແດ່ເນາະ ອອກໄປ.
กระเป๋า ใส่แมสหมดทุกคนแหละละว่าเนาะ เอามองเอาอยู่ทางใดมอง อยากได้ยังไงเอา ไปทางใดอัน ไปทางใดอัน
ไปทางไหนก็ไป
มาทางนี้ก่อน มาทางพี่มา เลาะมันบดอันเมื่อแกกอกนี่จังเมื่อ เนาะพี่น้อง
ซื้อแนวอื่นพอแน่ได้เหรอวะ
เลาะมันเบิดตลาดแก้งกอกกันจังเมื่อพี่มองอยู่ทางพี่ พี่น้อง บ่ได้แพงคือเก่า เออ นี่ได้มองอยู่นี่จะมองหยัง
มองยัง
หืม
เออยังมีอยู่เนาะฝาเสื้อหูอยู่เนาะ
แม่นกูมันของคือปักโล
บ่
มันอ่อนบ่
มัน
ตอนนี้กำลังใส่อันนะ
ห้อง
ใส่ถ่านใส่หู
เออคำ
คนหูหนวกบ่
คนหูหนวกแล้วต้องใส่อันนี้
เออจะบอกคนหูหนัก
เป็นได้บาดนี้ได้ยินแล้วบ่ ได้ยินแล้วบาดนี้
ได้ยินแล้วบ่
ว้ายกินข้าวแล้วบ่
ได้ยินอยู่บ่
ได้ยินอยู่บ่ซ้ำนี่
มันบ่แม่นตัวเก่ามันสะบ่อัน
แต่ตัวเก่านั่นแหละเขาจะเปลี่ยนเมียใหม่ให้เจ้ากับเมียเก่าเจ้าละยืนข้างเจ้านั่นน่ะ
ประธานอำเภออันเก่า
มันผ่านระเบิดอันเก่า มันเบิดจะมันบ่สดเลย
ได้ยินอยู่บ่ เออได้ยิน
จักพันนี่
ตัวนี้มันเบิดเอาให้ยังสาทิมมันเบิด
มันเบิดแล้วก็ทิมแล้วจะเอาไปให้ชัง
ก้อนหนึ่ง 30,000
เอาไปปลูกไว้เผื่อมันขึ้นมามันเป็นงอกมันเป็นผา
ก้อนน้อยๆหนึ่งก็แพงเนาะ
30,000
30,000 กีบบ่แพงดอก
มันก็บ่คุ้มเดินได้บางเก่งกะทิตนึง
เอายังอยากได้ยัง นี่คือตลาดนัดเนาะพี่น้อง เอายังสิเอายัง อัน เอาปลานี่บอกไปกิน โตแท้ก็ ขายโตนั่นแหละนี่
ไอ้ตา15
ไปนั่งกินบัดกวดแล้วบ่
ให้อันไอเตยกินก่อนนั่นแหละก็อีพอ
เออ
เพื่อเฮาอยากก็กิน
ไปถามเบิ่งเขาเจ้าก่อนว่าฮอดคิวหรือยัง
ตัว15ได้เนาะ
เอาตัวเดียวหันแล้ว เออเอาตัวเดียวหันแล้วอัน
ห้อยน่ะบ่มีมีแต่แกะ
ไปแว่อยู่ตลาดอันนั้นเนาะ
ตลาดไส
ตลาดที่อันนั้นเด้
โอ้ยมันคนละเส้น
บ้านปลาไหลนี่
เฮาขึ้นมามันบ่ได้ฮอด
บ่ได้ฮอดบ่
มันบ่ได้ฮอดบนตลาดบ้านปลาขาได้เฮาเลี้ยวพอ
เอาบ่ได้มีหอยได้เนาะซะ
มีแต่เขาแกะแล้ว
มีแต่เขาแกะแล้วบ่
โลละ20,000
บ่ฮอดก็อย่าแล้วซะเออนี่ได้คิงเอามาให้พ่อ คิงบ่นี่ ขายในใดนี่
โอ้เอาโล15เอาหัวหนึ่งก็ได้แล้วติดให้เฮาบ่ได้เอาหลายโล15ก็
เอาครึ่งโล
ขีดละ3ขีดละ3,000
ครึ่งโลด้วยซะ
ใส่10,000แล้วเนาะนี่เด้
10,000บ่ โดยเจโบสิมาซื้อคาตั้งกล้องพี่น้องคาตั้งกล้องพังเลยคาตั้งกล้องฮะ รู้สึกว่ามัน
ตัวหอยไว้เลย
ไม้เซลฟี่แบบตั้งได้นะมีเยอะ มีคาแยกตั้งได้นะบ่ได้เอามาบ่
แต่จะเป็นไม้
135,000 120,000บ่ได้
พี่ตัวนี้120,000เลยนะ 120,000เลยนะตัวนี้
เจ้าที่เงินร้อยหนึ่งก็พอ
340
อันนี้คือหัวมันบ่
ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวหัวมันบ่ได้หมุนใส่
แม่
ถือดูนะ 120,000แต่มันก็เบาดีเนาะ
ตัวของเจ้าอยู่กันได้ค่ะ
อันแนวหาดมันหา บ่ อัน เฉพาะหัวมันนี่บ่ได้ขายบ่ มีขายอยู่เฉพาะหัวมัน
มีนะแต่หัวมันตัวแบบ
เฉพาะหัวมันมีขายอยู่
เท่าไหร่ หัวหมุน โอ้มีขาย ใช่เลย แต่ว่าต้นบ่มี
ตอนนี้บ่มี
ร้านอื่นได้สามีอยู่บ่มีแต่ร้านเดียวนี่บ่
เอาหมดนี่ก็ได้ แนวใดมันก็หักพังหมดแล้วแหละ
ร้านเขาซื้อมองตอนนั้นอยู่ไสบ่แวว
เพราะว่าเขาใส่เอง
ร้านเขาซื้อมองตอนนั้นอยู่ในวัด
โอเคนี่เจโบ
50จะย่อยแยะค่ะ ถ้าเดียวบอลลูดออกเบิดเลย
เจ้าจะเอาตัวใดนี่
มี รีโมทนำอยู่บ่นี่บ่มีเด้อนี่เนาะ
บ่มีเลย
ของข้อยซื้อหาสิมีรีโมทพร้อม รุ่นนี้บ่มี
จะซื้อตัวนั้นเท่าไหร่จะมีบ่
ซื้อตอนนั้นก็ซื้อ600บ่ โอเคเอาอันนี้ ได้ค่ากล่องแล้วพี่น้อง มือกล่องก็ได้ค่ากล่องแนวนี้แล้วแล้วพี่น้องตรวจแล้วแหละเดี๋ยวบาดนี้เฮาก็สิเมื่อเนาะพี่น้องหลังจากเลาะตลาดแกงกอกมาแล้วก็ เอาดีๆย่างดีๆเอาอย่างดีๆ ไป ไป ฮะ
คุณ
นี่ได้โหลด
คุณโหลดห้าง
เดี๋ยวเฮาก็สิเมื่อเนาะพี่น้อง
โหลดยางไว้แน่พ่อใหญ่
เป็นหยังไงเนี่ยบ่ได้สั่งหยังเขาก็จะมานั่งของเขาอยู่ได้ไป
พอเขาเราไปยัง
กินอยู่รถ เป็นอย่างนี้
ไปหาบ่อนจอดกินอยู่ห่มทุ่งไร่ทุ่งนาก็ได้เตย
ที่สา
เตย
เขาจะไปกินอยู่ใจเขา ไม่กินบนโหลดแล้ว
สิไปไสซั่นน่ะอ๋อไปหาโหลด อันนี้บ่แม่นรถเฮาเนาะ
ที่หน้าโหลดดีกว่าโอ้ ซื้อยังแน่ซื้อ
ซื้อได้ยัง
บ่ได้ซื้อขนมมาให้ลูกมันติ
บ่แล้ว
ผู้สั่งมันว่าจะเอาขนมมาให้
เฮาสิเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง
ยาดอกได้เสียลูก
ตอนนี้เฮาก็กำลังขับรถออกจากเมืองแก่งกอกเนาะพี่น้อง ตกลงตรวจก็บ่มีหยังเนาะเป็นปอดเพิ่นว่า สงสัยเจ็บตำเอิกก็สิเกี่ยวกับปอดนั่นแหละเนาะ
เป็นปอดไปละคาลำของดองบ่แล้วและถ้าดองแบกดองนัวมาสิบ่ได้กิน
ตัวนี้แหละมันแปลก
เป็นปอดคลำของดองบ่
จึงกูก็แกะออกมาเบิ่งดูฮะ
จังแล เฮาก็บ่ฮู้นำแพทย์นำหมอเพิ่นเนาะอาจสิมีเกี่ยวแก่กับกระเพาะกระแพะนำบ่จัก
มันดำสำไรนะกัน มันดำแห้งไหน
ตำแห้งบ่
ปอดดำแฮงบ่
น่ะของเขาก็ยังดำของอีตาน่ะก็ดำหมดเป็นตับ
อ๋ออันเอ็กอันนี้นำติเดียวเอ็กโกอย่างเดียวคือว่าแล้วตรวจทุกโรคเนาะ
โอ้เฮาสิปีดลงแต่รถ
อันนี้เฮาตรวจทุกโรคเลย อ๋อ นี่คือใบเอ็กซเรย์ เอ็กไฟฟ้าอันนี้เนาะ
กระดำแห้งหั่นแหละ กูมาปีน่ะกระดำแน่นี่แหละกูก็ยังอยู่นี่น่ะ
บ่
เออมันบ่ได้ไปโซไปเซดอก
นี่เฮาต้องเบิ่งสักแนวนี่
มันเสีย
อ๋อ
บ่แม่นว่าไผบ่เจ็บปีบ่ลูกแล้วมากระตุกอัดน่ะ
มันก็ดำ ปอดบ่นี่
บ่ละสองผ่ายอะกระดูกขาเพียงเลย
อ๋อ
แต่ว่าหัวใจน่ะเขาบ่ให้เห็น
อืม
เป็นโครงยังลงมาทางพี่เนาะ
กะลำของดอง
เอาคองหยังบ่จักสิกระดูกขา
บ่เลี้ยวมันดำเป็นแสกลงมาแต่เทิง
ควัน มันก็ดำไหลลงมา
เนาะข้างนี่บ่ดำนี่ข้างนี่ดำนี่
มันเป็นบริเวณปอดน่ะ
มันยังบ่เศร้าหรอกพญาเบิดเอามา เอาไปถาม เตรียมคำเว้ามาถามเขา
เนี่ยบ่เคยไปหาหมอเนาะเตย
เขาก็บ่เคยเข้าหาหมอ
เจ้าสิดอกอื้อ
ข้อยถามเนาะข้อยพาอีแม่มาข้อยลืมว่าให้น่าใช้อีแม่ออกจากห้องก่อนเนาะข้อยก็ถามเลยแหละว่าท่านหมอ เพิ่นว่าโอ้ยบีตรงเด้ออันบีอักเสบยายบีเจ้าอักเสบ ก็อันก็เลยว่า อักเสบอย่างเดียวบ่ท่านหมอมันบ่ได้ใหญ่ได้ตรงบ่ท่านหมอ ก็มันใหญ่มันตรงหั้นแหล้วเพิ่นว่ามันจั่งอักเสบเพิ่นว่านะ แม่เลาได้ยินแหน่เลาว่าโอ้ยกูบ่ยังดอกเลาว่ากูตายคักๆแล้ว
แล้วเราบอกว่าล่ำบ่
ข้อยบ่ยังดอกท่านหมอเอ้ยข้อยนี่ตายแล้วเลาไผเว้าแม่ใหญ่ท่านหมอไผเว้ามันบ่ตายดอกแม่ใหญ่ อันกินยาก็เซาเพิ่นก็ให้ยาแม่เมื่อกินน่ะ5มื้อ
อืม
แม่เมื่อแล้วก็รู้ว่าไผเป็นโรคอันนี้เนาะ ประเทศไทยอาจสิเอิ้นว่าบีตับใหญ่เกี่ยวกับโรคตับนั่นแหละเพราะบีมันหัวมันตรงมันล้นแล้วมันก็สิไหลลงไปใส่ตับมันก็เป็นเกี่ยวกับตับเราบัด
อีพ่อเราเป็นบีตรงเฮาหาหางใหม่ให้กินในเราเซา
ก็ทางไทยเขาสิเอิ้นบีตับใหญ่
มากวดตอนนั้นเด้ตอนไหนวายพามา
บ้านเราเอิ้นว่าบีตรงบีใหญ่ มันก็ลงไปใส่ตับหั้นแหละหลังจากนั้นอีแม่เลาก็ทรุดๆๆๆลงไปแล้วเลาก็เป็นแค่ทิศสองทิศแล้วก็เสียเนาะ
เนาะแม่
อืม
ช่องขีดหนึ่งเมื่อป่านนี้
ไอ้วายกับลุงเรือพามากวดตอนนั้นนะแม่ว่าเป็นบีใหญ่เนาะบีใหญ่บีตรงมันอยากหัวเลย แล้วเราไปหาหางใหม่อีสังมาให้เรากิน
แล้ว
สามอย่างนะ
เราบ่ได้ถือสาดมาได้นี่เนาะ
บ่
นั่งกินแล้วมันแห้งอยู่ดอกยาม
อันนั้น
เราสิหาบ่อนนั่งกินข้าวเนาะพี่น้องเราบ่ทันได้กินข้าว ข้าวเช้าก็บ่ทันได้กินเราสิไปหาห่มบ่อนใดแลนั่งกินมาจอดรถอยู่นี่เนาะพี่น้อง นี่แหละห่มกกสามสานใหญ่เนาะพี่น้อง ใกล้สิเข้าหน้าศาลนี่แหละ เราสิมาจอดกินข้าวกินน้ำอยู่นี่เนาะ
ครับพี่น้องครับแซ่บ
พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย คือบ่เห็นอาข้อยบ่
มาบังไว้บ่
ได้ขากล้องมาตั้งพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
ขาเก่าจะนะโซ่
มันหักเลยมันหมุนเลย มันเจ๊งเลย
เฮ็ดด้วยเจอ
พี่น้องกินข้าวแล้วกลางบรรยากาศ
จบตายแล้วก็ต้น
รักษา
มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ กินข้าวอยู่ป่า
มากินข้าวใกล้พี่น้องเอ้ยเขาว่ากินข้าวบ้านหาหมูว่าหากินข้าวหาหมู
วันว่ากว่าหาหมู
มื้อเช้านี่ได้หมูนึงที่สว่างเมื่อนั้น
อืม
เมื่อปั๊มน้ำมันแล้วกินหมูที่สอง มันถามว่า มันหนังมันก็บอกแบบครอบครัวมานาน
เราว่า อย่าลานบ่เห็น
ใส่หลายๆเลย พี่เห็นยังน้อยๆน่ะ
บ่ได้ยิน บ่ได้ยิน
มือ ว่าที่หนาวๆทำไม
เขายอมบ่เนาะ
เจ้าเลี้ยวเบิ่งเฮา เด้อผู้บ่าวให้กินข้าวเออ
แซ่บ
เป็นหยัง อืม
เผ็ด
หายคือห้อง
เด็ดประเด็น ถ้าเราว่ายังบ่ปิด
เอาอันคือบ่กินปลาเลย
กินขึ้นมาไหม
กินลูก เอาเผ็ดตามหมกเนี่ย มันจางแล้วมันเผ็ด
ไปใช้กินมันเบิดนั่น
อย่าแล้ว อิ่มแล้วบ่
หิวข้าวไหมเนาะ กินมาบันยะบันยังเลย
ยังอ่ะ
อืม
ยัง
รับเปล่ามั้งปลาอาบ่ฮะ
โอ้ย
น้ำข้าว
อืม
เอาลืมเอาแจ่วมากิน
เดี๋ยวนะ
แจ่วอยู่ทุ่งยางพุ่นเนาะอัน
ซื้อพันแล้วอ่ะ
อืม
ลง2,000นะ
อืม
ตกใจเบิดญาติเขาว่าเป็นตับ
บ่
บ่ ย่านเป็นตับบ่
ตับตายพอดี
บ่ได้เป็นดอก
แต่บ่เป็นตับก็ยังสิตายอยู่เนาะ บ่เป็นตับก็ตายคือกันฮอดมื้อ พอแล้วบ่เป็นตับแล้วก็ยังตายฮอดมื้อนึง
เศร้าเม็ดแรกเม็ด
หากินเนาะ
กินแทนเศร้าบ่
แล้วเขาบอกเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงแล้วอาหารเลย
อย่างละเม็ดกินเอง
กินเดียวนี่บ่
กินแน่ละเม็ด
บำรุงไข่ไข่ป้าเลย
เว้าแห้งนี่บ่แม่นให้เด้อพี่น้อง ลาฮูบ่ดี โอเคเนาะพี่น้องกินข้าวแล้วแล้วเฮาก็สิเมื่อเนาะบัดนี้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี